สวัสดีค่ะ ก็เดินทางมาถึง talk สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทีมงานเนี่ยเก็บคนที่พิเศษที่สุด talk ที่พิเศษที่สุดไว้เป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า ต้องขอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วตรงกันข้ามเลยนะคะ เพราะ talk นี้เนี่ยจะมาพูดคุยถึงว่าความปกติสุขในชีวิต ชีวิตที่ธรรมดาเนี่ยเป็นความโชคดีแค่ไหน แต่ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องค่ะ ลูกหมูจะขออนุญาตเล่าเรื่องของตัวเองให้ทุกท่านฟังสักนิดนึงนะคะ ต้องขอบอกว่าชีวิตในวัยเด็กและวัยรุ่นของลูกหมูเองเนี่ยถูกเติมเต็มไปด้วยการไล่ตามเป้าหมายค่ะ ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเนี่ยเคยรู้สึกกันบ้างไหมว่าชีวิตวัยเด็กของเราเนี่ยเหมือนเราปีนภูเขากันอยู่ตลอดเวลาค่ะ ภูเขาภูเขาแรกเนี่ยชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลค่ะ ภูเขาลูกถัดๆมาก็คือโรงเรียนประถม โรงเรียนมัธยม และหนึ่งในภูเขาลูกที่ใหญ่ที่สุดของลูกหมูเนี่ยก็คือชีวิตในโรงเรียนแพทย์ค่ะ จนครั้งสุดท้ายที่ลูกหมูได้ขึ้นมาอยู่เป็นเวทีห้องราชปนัดดาเนี่ยก็คือเป็นพิธีมอบใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าชีวิตการเป็นนักเรียนของลูกหมูเนี่ยสิ้นสุดลงแล้ว จากนี้ไปเนี่ยลูกหมูจะได้ไปเป็นหมอไปทำงานช่วยเหลือผู้คนมากมายข้างนอก ในรูปเนี่ยอาจจะเห็นว่ายืนอยู่บนเวทีกับท่านคณบดีนะคะ แต่ในใจเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับว่ายืนอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์อะค่ะ รู้สึกว่าตลอด สิบแปด ปีของชีวิตการเรียนเนี่ยเราพยายามทั้งหมดมาเพื่อวันเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแหละ มันมีทั้งความรู้สึกภูมิใจ ความรู้สึกโล่งใจ แล้วก็คำถามเกิดขึ้นในใจค่ะว่า แล้วต่อจากเอเวอเรสต์อะ ฉันจะไปไหนต่อ ไม่นานนักหลังจากเรียนจบค่ะ ความรู้สึกที่เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตมันเริ่มชักจะว่างเปล่า เราเคยชินกับการที่เรามีเป้าหมายให้ไล่ตามตลอดเวลา มีชั้นปีที่ต้องผ่าน มีการสอบที่ต้องผ่านเพื่อที่จะเอาใบประกาศนียบัตรใบประกอบนู่นนี่นั่น แต่ชีวิตการทำงานมันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ ชีวิตการทำงานเนี่ย เราตื่นมา ออกไปทำงาน กินข้าวกลางวัน กลับไปทำงานตอนบ่าย ทำงานเสร็จเลิกกลับบ้าน กลับไปนอน ชีวิตวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ มีคำขอร้องเงียบๆเกิดขึ้นในใจตัวเองว่า ขอทีเถอะ ยังไงก็ได้ ขอให้ฉันแบบหลุดพ้นจากวังวนความน่าเบื่อตรงนี้ไปสักทีค่ะ แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าจักรวาลของเราเนี่ย เขาทำงานได้อย่างมหัศจรรย์มากเลยค่ะ เขาเนี่ย ตอบรับตอบกับคำขอของทุกคน โดยที่เราเนี่ยไม่รู้เลยว่าคำตอบนั้นน่ะมันจะมาเมื่อไหร่และมาในรูปแบบไหน ในเดือนมีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ลูกหมูตื่นมาพร้อมกับก้อนปูดโตที่คอด้านขวา คลำแล้วคิดว่าน่าจะเป็นต่อมน้ำเหลืองอะไรสักอย่างที่โตขึ้นมา คนรอบข้างบอกว่าสบายใจได้ แค่นี้ต่อมน้ำเหลืองอักเสบแน่นอน กินยาสักสองอาทิตย์เดี๋ยวก็หาย แต่โชคดีค่ะที่ตัวลูกหมูเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนมองโลกในแง่ดีขนาดนั้น ก็เลยพาตัวเองไปเอ็กซเรย์ปอดเพื่อตรวจเพิ่มเติม นี่คือเอ็กซเรย์ปอดของลูกหมูค่ะ ในฐานะคนที่ เรียนแพทย์มาตั้งหกปีนะคะ การมองเห็นเอ็กซเรย์แผ่นเนี่ย มันไม่ได้ต่างอะไรกับคำตัดสินประหารชีวิตเลยค่ะ ก้อนใหญ่ขนาดนี้เป็นมะเร็งแน่นอน อยู่แค่ว่ามันจะเป็นมะเร็งอะไรเท่านั้นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นค่ะ ลูกหมูก็พาตัวเองไปตรวจเก็บชิ้นเนื้อตรวจนะคะ แล้วก็ไปเข้าอุโมงค์ ซี ที สแกน แล้วหลังจากนั้นลูกหมูก็ไปทำงานปกติค่ะ ด้วยความคิดว่าก็ในเมื่อมันยังไม่มีผลชิ้นเนื้อยืนยันนี่ว่าฉันเป็นมะเร็ง ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นฉันก็ยังสามารถใช้ชีวิตปกติต่อไปได้จนกว่าผลจะออก สรุปว่าวันนั้นจบลงด้วยการที่ ลูกหมูต้องแอดมิด นอนโรงพยาบาลเพื่อเริ่มการรักษาในทันทีค่ะ ด้วยเหตุผลสองข้อคือเจ้าตัวก้อนที่ใหญ่โตตัวเนี้ย มันไปกดเบียดเส้นเลือดใหญ่ในทรวงอกหมดแล้ว และเหตุผลข้อที่สองก็คือ มันเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สี่ค่ะ วันนั้นลูกหมูไปทำงานตอนเช้าตามปกติ แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยจบลงด้วยการที่ถอดเสื้อกาวออก แล้วเปลี่ยนเป็นชุดคนไข้เพื่อแอดมิด ในช่วงที่แอดมิดแรกๆเนี่ยสามวันแรกก็เป็นการฉีดยาเพื่อลดขนาดก้อนนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีความคิดขึ้นมาในหัวว่า เอ๊ะ ฉันจะสู้ต่อดีไหมเนี่ย มันมีจังหวะที่คิดเลยค่ะว่า หรือว่านี่คือสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้ฉัน นี่ไงสิ่งที่ฉันอยากได้ไง สิ่งที่มาเปลี่ยนชีวิต มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ ไม่เหมือนเดิมอาจจะดีขึ้นหลังจากนี้ หรือมันอาจจะเปลี่ยนการมีชีวิตให้กลายเป็นไม่มีชีวิตไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ มาทำความรู้จักกับประโยคนี้ดูสักนิดนึง ใส่ภาษาจีนมาแต่ว่าขอสารภาพว่าจำคำอ่านภาษาจีนไม่ได้นะคะ แต่ประโยคนี้เป็นประโยคที่ดังมากมานานนับพันปีค่ะ จากซุนวู รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แม้ว่าไม่มีใครรู้นะคะว่าการรบของซุนวูในครั้งที่ร้อยเอ็ดเนี่ยผลมันเป็นยังไง แต่ลูกหมูก็คิดเอาว่า เอ้า ถ้าเราจะสู้อะไรสักอย่างเนี่ย เข้าไปโดยไม่มีข้อมูลอะไรเลยเนี่ย มันน่าจะไม่ดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา รู้เขากันก่อนเลยค่ะ รู้เขาเนี่ยก็คือลูกหมูเนี่ยค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมากมายในช่วงนั้นว่ารักษาไปแล้วมันจะหายไหม หายขาดไหม ชีวิตหลังหายขาดจะเป็นยังไง ระหว่างทำรักษาเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะ ก็ค้นพบว่า มะเร็งชนิดที่ลูกหมูเป็นเนี่ย ชื่อว่า Diffuse Large B-cell Lymphoma นะคะ จริงๆแล้วอัตราการหายขาดเนี่ย สูงมากค่ะ แต่พอมาเป็นในกรณีของลูกหมูเอง ซึ่งตัวก้อนมันใหญ่มาก แล้วมันลามไปค่อนข้างเยอะไปที่ปอดไปที่ตับเนี่ย โอกาสที่ลูกหมูจะ หายขาดใช้ชีวิตได้ปกติหลังรักษาเป็นระยะเวลา ห้า ปีเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แปลว่าการรักษาในรอบแรกเนี่ย อาจจะสูญเปล่า ก็คือไม่หายอาจจะต้องมาเริ่มต้นรักษาใหม่ด้วยวิธีอื่นๆ หรืออาจจะ ไม่มีลูกหมูอยู่เลยในอีก ห้า ปีข้างหน้าก็เป็นได้ ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันประมาณไหน มันมากน้อยกว่าการโยนเหรียญเสี่ยงทายหัวก้อยเนี่ย ไม่มากเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตอยู่ดีๆจากที่วนลูปน่าเบื่อไปวันๆกลายเป็น มีเรื่องราวมากมายให้นอนไม่หลับนะคะ ต่อมามาทำความรู้จักกับลูกหมูกันค่ะ เป็นคู่ต่อสู้ท้าท้าชิงนะคะของเจ้ามะเร็งต่อมน้ำเหลือง ต้องบอกว่าลูกหมูเองเนี่ยเป็น นักพ่ายแพ้ค่ะ นักพ่ายแพ้มืออาชีพมาตั้งแต่เด็ก ยังจำได้เลยค่ะ ตอนเป็นเด็กอนุบาล ทุกวันพุธเนี่ยคุณครูจะจัดกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยมาวิ่งเล่นกัน จำได้เลยค่ะ เล่นเสือกินวัว ก็คือเป็นกิจกรรมแค่ให้เด็กวิ่งไล่จับกัน คนวิ่งไล่เป็นเสือ คนโดนจับเนี่ยเป็นวัวต้องวิ่งหนี เวลาได้เป็นเสือค่ะ ก็ไม่เคยได้กินวัวเลยค่ะ วิ่งไล่ตามเพื่อนไม่ทัน ตอนเป็นวัวเนี่ยก็โดนจับกินซะทุกครั้งเลย การวิ่งแข่งกับเพื่อนเนี่ย มักจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ซ้ำไปซ้ำมาจน หลังๆเนี่ยสมองบอกขาแล้วว่า ถ้าต้องวิ่งนะ ไม่ต้องวิ่งเร็วมากหรอก ยังไงเธอก็แพ้ เก็บแรงไว้ทำอย่างอื่นเถอะ แสดงว่าในด้านร่างกายเนี่ยลูกหมูก็ไม่ได้แข็งแรงกว่าคนอื่นสักเท่าไหร่วิ่งยังสู้ใครไม่ได้เลย ในด้านจิตใจค่ะ ลูกหมูเนี่ยเป็นคนขี้กังวลอยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างจะมองโลกในแง่ร้าย แต่ก็มีข้อดีตรงที่ถ้าวันที่คำเจอก้อนแล้วมองโลกในแง่ดีเนี่ย รู้ตัวอีกทีหนึ่งอาจจะหนักกว่านี้แล้วก็ได้นะคะ ความโชคดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือลูกหมูเป็นคนที่ อยากได้อะไรเนี่ยต้องได้ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยเป็นจุดที่ตัดสินใจแล้วว่า เราชีวิตที่เราจะไปสู้เพื่อเอามันคืนมาเนี่ย มันมีค่ามากพอให้สู้หรือเปล่า แน่นอนว่าการที่ลูกหมูมายืนอยู่ตรงนี้ได้ในวันนี้ค่ะ แสดงว่าวันนั้นก็คือต้องตัดสินใจเลือกที่จะสู้ต่อถูกไหมคะ ลูกหมูสู้ต่อด้วยเหตุผลข้อเดียวค่ะ เพราะว่าลูกหมูยังมีสิ่งที่ยังอยากได้จากการมีชีวิตอยู่ สิ่งนั้นก็คือความเป็นไปได้ค่ะ ความเป็นไปได้เนี่ยเป็นสิทธิพิเศษนะคะที่คนตายเนี่ยไม่มีวันจะมี มีแค่คนที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นค่ะ ที่จะยังมีความเป็นไปได้ หลายๆอย่างต่อไปเรื่อยๆ ถ้าลูกหมูยังอยู่ต่อนะคะ ลูกหมูจะสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่ลูกหมูอยากเป็น ความเป็นไปได้มันมากมายค่ะ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้น ลูกหมูตัดสินใจแล้ว เพื่อความเป็นไปได้นี้ ลูกหมูจะสู้ค่ะ ต่อมาจะพูดในเรื่องของการต่อสู้ครั้งนี้นะคะ อาวุธหลักของเราก็คือการให้ยาเคมีบำบัดค่ะ ลูกหมูไม่อยากจะพูดถึงยาเคมีบำบัดในแง่ร้ายมากนักนะคะ เพราะว่า ยาเคมีบำบัดเนี่ยช่วยผู้ป่วยมะเร็งมาได้แบบนับล้านแล้ว แล้วก็เทคโนโลยีการรักษาในสมัยนี้เนี่ย นับว่าดีขึ้นกว่าเมื่อสิบปีก่อนมากค่ะ ทั้งในแง่ของผลการรักษา และในแง่ของคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย และช่วงเวลานี้เองค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ลูกหมูคิดได้ว่า คนที่ชีวิตเขาปกติธรรมดาเนี่ย เขาช่างเป็นคนโชคดีจังเลยเนาะ เมื่อเช้านี้ตอนตื่นมาเนี่ย มีใครที่ทะเลาะกับผมตัวเองบ้างไหมคะ ส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าผมฉันเนี่ยนะ ไปทำมาตั้งหลายพัน ทำไมหวีไปหวีมาไดไปไดมา ทำไมมันไม่เป็นทรงสักที จะทำเป็นทรงนั้นก็ไม่สวย ทำเป็นทรงนี้ก็ดูไม่ดี อยากจะบอกว่าคุณโชคดีมากเลยนะคะ กับการที่ยังมีผมให้ทะเลาะด้วย หรือแม้แต่จะคิดว่าวันนี้จะทำผมทรงอะไร พอลูกหมูเองและผู้ป่วยมะเร็งอีกหลายๆท่านที่ได้รับมะเร็ง เอ่อ ยาเคมีบำบัดเนี่ย เราผ่านช่วงชีวิตที่ ต้องมองเส้นผมตัวเองหลุดไปทีละเส้น จากเส้นไปเป็นกระจุก จนสุดท้ายก็คือหมดศีรษะเลยนะคะ หรือว่าเมื่อเมื่อกลางวันค่ะ ทุกท่านไปทานอะไรกันมาคะมีใครชอบทานส้มตำบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าได้ไปกินส้มตำเรารู้สึกว่าวันเนี้ยทำไมส้มตำมันเค็มขนาดเนี้ย ไปบอกป้าซะหน่อยสิทำน้ำน้ำปลาหกลงไปหรือเปล่า อยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีสองต่อเลยค่ะ ต่อแรกคือการที่คุณยังสามารถรับรู้ได้ว่าอาหารอันเนี้ยมันเค็มมันอร่อยหรือมันไม่อร่อยเนี่ย ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าลูกหมูเองในตอนที่ได้รับยาเคมีบำบัดเนี่ยมันมีผลกับการรับรสเวลากินอาหารค่ะ ลูกหมูไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างเกลือกับน้ำตาลได้ เอาใส่ปากไปแล้วมันก็เป็นเหมือนเม็ดทรายๆเหมือนกันนะคะไม่ได้แตกต่าง โชคดีต่อที่สองคือการที่คุณยังกินส้มตำได้ค่ะ ผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดไม่ได้รับอนุญาตให้กินอาหารใดๆที่ไม่ผ่านความร้อนมาก่อนนะคะ ถ้ากินเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าอร่อยถูกใจคำต่อไปเข้า ไอ ซี ยู ได้นะคะ อาจจะมีการติดเชื้อเกิดขึ้นได้ และอีกข้อหนึ่งค่ะ การที่ทุกคนสามารถ เดินมาและมานั่งอยู่ในห้องแห่งนี้ได้ ถือว่าทุกคนเป็นคนโชคดีมากๆเลยค่ะ ในช่วงท้ายของการให้ยาเคมีบำบัดค่ะ แม้แต่การขยับตัวลุกขึ้นจากเตียงหรือจะเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ย นับว่าเป็นเรื่องยากลำบากมากเลยนะคะ เรี่ยวแรงก็ไม่มี มีเส้นปลายประสาทอักเสบทำให้มีการเจ็บปวดเวลาขยับตัว อันนั้นเป็นสิ่งที่ลูกหมูต้องเผชิญ ค่ะ เพราะฉะนั้นลูกหมูก็เลยสามารถมาบอกทุกท่านตรงนี้ได้เต็มปากว่าการที่ท่านสามารถใช้ชีวิตประจำวันอย่างปกติธรรมดาที่สุดได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่โชคดีที่สุดแหละ ในที่สุดค่ะ หก เดือนผ่านไป หก รอบของการให้ยาเคมีบำบัด ที่สุดแล้วการต่อสู้นี้ลูกหมูเป็นฝ่ายชนะค่ะ ด้วยร่างกายที่ ไม่เคยวิ่งชนะใครเลย ปรามาสตัวเองมาตลอดว่าฉันเนี่ยไม่แข็งแรงอ่อนแอ ในที่สุดลูกหมูสามารถหายจากโรคมะเร็งได้นะคะ การสแกนตรวจสแกนทั่วร่างกายเนี่ยตรวจมาแล้วสามครั้งไม่พบว่ามีเชื้อมะเร็งอยู่ในตัว จนถึงวันนี้ค่ะ ลูกหมูอยู่โดยไม่มีมะเร็งเลยมาหนึ่งปีแล้ว ใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนเดิมเหมือนก่อนที่เคยป่วย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปค่ะ ลูกหมูไม่สามารถมองโลกนี้เหมือนเดิมได้อีกเลย เรื่องหนึ่งที่มะเร็งสอนไว้อย่างด้วยวิธีที่โหดร้ายนะคะ เวลาของเราเนี่ย มีจำกัดค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นมะเร็งหรือไม่ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเวลาของเราเนี่ยมันหมดลงหรือยัง เราชอบพูดใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวเจอกันนะ คำว่าเดี๋ยวก่อนมันจะมีได้อีกสักกี่ครั้งกันคะ แล้วมันจะมีจริงหรือเปล่า คนที่ทำงานแล้วเนี่ย จะรู้ถึงพลังของ deadline เป็นอย่างดีจริงไหมคะ งานที่เราทำมาไม่เสร็จเป็นเดือนเนี่ย แต่ถ้าเจ้านายจะเอาพรุ่งนี้ เดี๋ยวคืนนี้มันก็เสร็จถูกไหมคะ แต่ว่า deadline ของชีวิตมันโหดร้ายมากกว่านั้นค่ะ มันไม่เคยเตือนเราล่วงหน้าว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าคุณมีอะไรที่อยากทำและมีความพร้อมที่จะทำลูกหมูขออนุญาตแนะนำนะคะ ทำเลย เดี๋ยวนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะ หลังจากที่ลูกหมูหายป่วยหายป่วยมาเนี่ย การตัดสินใจต่างๆในชีวิตมันง่ายขึ้นมากเลยค่ะ ด้วยคำถามคำถามเดียว ก็คือว่า ถ้าเนี่ยเป็นสามเดือนสุดท้ายในชีวิตเนี่ย ลูกหมูจะยังเลือกทำสิ่งสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า เพราะบอกตรงๆว่าการรักษาครบจบในรอบแรกเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ไอ้การโยนหัวก้อยเสี่ยงทาย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกหมูเล่าไปในตอนแรกมันจบลงนะคะ ทุกวันนี้ลูกหมูยังใช้ชีวิตอยู่กับโยนการโยนหัวโยนก้อยว่าโรคมันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าลูกหมูสามารถตอบตัวเองได้ว่าอะต่อให้นี่เป็นสามเดือนสุดท้ายของชีวิตของฉันแหละ แต่ฉันก็ยังจะเลือกทำสิ่งนี้อยู่ดี แปลว่าชีวิตมันมาถูกทางแล้วค่ะ ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นมากๆเลย แล้ววันนี้ลูกหมูเองก็มีชีวิตที่พูดได้เต็มปากว่าลูกหมูรักในทุกสิ่งที่ลูกหมูเลือก ไม่ว่าจะเป็นการได้ไปเที่ยว การไปดิสนีย์แลนด์ครั้งแรกของชีวิตนะคะ ในตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด หรือแม้กระทั่งการทำงานหน้าเมือกทุกวันเนี่ย มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ลูกหมูเลือกเองทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่ทุกท่านจะกลับบ้านกันไปในวันนี้นะคะ นอกจากของมีค่าและสัมภาระที่ทุกคนพกมาเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ลูกหมูอยากให้ทุกคนเอากลับไปและรักษาไว้ให้ดี ก็คือการมีชีวิตอย่างปกติธรรมดาค่ะ เพราะว่ามันเป็นความโชคดีที่อยู่ติดตัวกับทุกคนมาตลอดเวลาแค่เราไม่เคยรู้สึกถึงมันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอย่าทำความโชคดีของตัวเองเนี่ยหล่นหายหรือหลงลืมไว้ที่ไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ